สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ร้านยำยามเย็นสะพานใหม่ชลบุรีนะครับ กับพี่กุ้งของเรา พี่กุ้งสวัสดีครับ วันนี้พี่กุ้งบอกว่ามาช้าไปนิดชุดใหญ่ไปแล้วครับ
ใหญ่ออกไปแล้ว
วันนี้ถ้าเห็นด้านหลังทำการกางจอหนังก็ไม่ต้อง
ขาร้อน
ไม่ต้องถามว่าทำอะไรนะครับ ร้อน
ร้อน
อันนี้เมนูอะไรครับ
อันนี้ยำปูม้าจ้ะ
ยำปูม้า
ใช่น้ำปลาแป๊บนะลูกนะเดี๋ยวจะแทรกให้ก่อนเพราะว่าชุดนี้น่าจะหลายเลยน่าจะกินหลาย
น่าจะยาวใช่ไหม
น่าจะกินหลายถ้วยปกติมาก็แบบสาม
แม่ของหนูยาวไหมแม่
ยำกุ้งสดใช่ไหม
ใช่ของหนูยำกุ้งสดกินร้านไหนก็ไม่สะใจ
อ๋อ อืมใช่ไหมเขากำลังถ่ายยูทูบไปดูไปกดไอ้
ต้องร้านนี้เท่านั้นใช่ไหม
ไปกดตะไคร้ให้
ใช่
เพราะอะไรครับ เพราะว่ากุ้งมันเด้ง
อร่อยหนูกินร้านนี้ประจำมาทีไรก็กินร้านนี้
กินนานยังครับ
นานแล้วเนาะ
อ่าตั้งแต่สะพานเปิดใหม่ๆ
โอ้ลูกค้าประจำอีกหนึ่งท่านนะครับ อย่าให้ชมชมหน้า
ไหนเนาะ
แวบ
บางที
อยู่บางพีค่ะ
อยู่ที่ไหนนะครับ
บางพีค่ะ
บางพี โอ้โห
ใช่ ตรงโฮมโปรโลตัส
อยู่ อยู่บางพีขี่มากินยำหนึ่งนี่
ใช่
มาเที่ยวด้วย
<laughs> ไม่อร่อยจริงไม่มานะครับ
แป๊บนะลูกหนูเอาอะไรอะลูกนั่งไกลไหมสั่งไว้ก่อนหรือยังไงเดี๋ยวน้ำแข็งละลายลูก
เอายำมะม่วงกุ้งสด
จ้า
อีกนานไหมคะ
ประมาณสามสามถ้วยสามถ้วยสี่ถ้วยอะลูกครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงเลย
ประมาณสามถ้วยอันนู้นเขายังสั่งเขายังสั่งถ้วยเดียว
งั้นอย่าเพิ่งทำของหนูแล้วหนูกลับมาใหม่ดีกว่า
ได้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 เขายังไม่สั่งเขาค่อยๆสั่ง
แล้วหนูเดินมาเอานะแม่
จ้ะ
เพราะหนูไม่ใส่มะม่วงนะ
จ้ะยำกุ้งสดใส่แต่กุ้งสด
ใช่
เอารสชาติแบบเมื่อกี้เลยเนาะ
จ้ะโอเคเดี๋ยวหนูเดิน
จ้ะอยู่บาง
อืม
ลูกค้าของพี่กุ้งเนี่ยจะมีอยู่ไกลๆเยอะนะครับ
ไกลบางตัวบางประกง
แต่ละคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า อร่อยกินร้านไหนก็ไม่สะใจนะครับ
หายากหน่อย
โกยหาปูอยู่ครับ ถ้าไม่แช่น้ำแข็งไว้ปูเขาจะไม่สดเนาะ
ปูมันสดแหละพี่แต่ว่าเนื้อมันจะไม่รัดอะเวลาไม่แช่น้ำแข็งอะเหมือน
ต้องแช่ไว้ อ๋อ คือเนื้อเขาจะไม่ตึง
ใช่เนื้อมันจะไม่ตึงลองสังเกตดู เวลากินปูระหว่างปูแช่กับไม่แช่อะมันเนื้อมันจะแบบว่าไม่เหมือนกัน
ร้านนี้เน้นขายครับไม่เน้นโชว์ เน้นคง ความสดของวัตถุดิบ
ถ่ายไปเรื่อยๆอย่าไปซีเรียส
เพราะว่าแม่ค้ากินแบบไหนอยากให้ลูกค้าได้ทานแบบนั้นนะครับ อือหือเนี่ยครับความสด แล้วก็ขนาดของปูกำลังดี มันจะไม่แข็งเกินไปเนาะ
ถ้าตัวใหญ่กระดองมันจะแข็ง
แล้วก็เป็นปูชลบุรีนะครับ
อันนี้เขากินไม่เผ็ดเขา
สีสันก็จะจืดชืดนิดนึงแต่รับรองรสชาติ แซ่บแน่นอน
ใส่
เมนูยำกุ้งสดครับ
กุ้งจะน่ารักเลยนะช่วงนี้กุ้งแบบไม่หาไม่ค่อยได้ กุ้ง
ช่วงนี้พี่กุ้งบอกว่าราคาค่อนข้างสูงนิดนึงเนาะ
มันไม่มีมันไม่มีให้เลือกเลยมันบังคับเลยอ่ะก็ต้องใช้ไซส์นี้อะไรเงี้ยถ้าใหญ่กว่านี้ก็ไม่มีอะไรเงี้ยเพราะว่าของเขาเหมือนเขาบอกว่า ผลิตไม่ผลิตไม่ทันร้านอาหาร
นี่นะครับ แมวมะม่วง
เอามะม่วง
มาชมกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ อันนี้คือเมนูอะไรครับ
อันนี้พล่ากุ้งแต่ใส่ปลาหมึกด้วย
พล่ากุ้งนะครับมาแล้ว
นี่เขาจะไม่กิน กินน้ำตาล
อ๋อ
ขาข้างหลัง
วันนี้เจอกับลูกค้าที่ไม่ทานน้ำตาลแล้วนะครับ
ขาประจำค่ะ
อืมมะนาวน้ำดีมากเลย
ปีนี้มัน ไม่ขาดแคลนมะนาวเนาะ แล้วก็ สีน้ำตาลแล้วก็ลูกสาวกินไม่เผ็ดมาก
มาสะพานใหม่ก็ แวะมาชิมกันดูนะครับ ช่วงยูเทิร์นเลย
ถ้าวันอาทิตย์ก็อาจจะขยับนิดหน่อยเพราะว่า ให้มองยูเทิร์นเป็นหลักเพราะว่ารถมันเยอะ
สังเกตไว้หลังคาสีชมพูพลาสติกสีเขียว ไม่พลาดแน่นอนครับ มาแล้วก็รบกวนอย่าเร่งแม่ค้านะครับ
ค่ะใจใจเย็น อันนี้หมึกสะดุ้งกุ้งสะดุ้ง
อ๋อ พล่ากุ้งแต่ก็ใส่หมึกด้วย
ใช่อ่ะ
แต่ลวกแบบสะดุ้งสะดุ้งนี่ครับ
ใช่อ่ะเขากินประจำ
ตะไคร้ที่นี่กรอบมาก
อ่อน
คือถ้าตะไคร้แก่เนี่ยเวลาเคี้ยวเขาจะ มันหยาบไม่อร่อยเนาะ
มันจะมีตะไคร้สองอย่างพี่ ตะไคร้ที่สำหรับทำกับข้าวทำน้ำพริกแกงกับตะไคร้ที่สำหรับเอาไว้ยำ
อืม
เราต้องเลือกให้เป็นอ่ะ
แล้วมันต่างกันไงพี่กุ้ง
ต่างกันก็คืออันนี้มันจะกรอบไงข้างในมันจะเป็นสีม่วงแต่ถ้าเป็นตะไคร้ที่เอาไว้ใช้แกงข้างในมันจะเป็นสีขาว
อืม ก็คือต้องเลือกให้เป็นอีกเนาะ
ต้นมันถ้าใช้ตะไคร้แกงต้นมันจะแบบกลมๆยาวๆอันนี้มันจะแบบว่าสั้นๆแบบเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ต้องเลือกแบบนี้นะครับ คือ ตะไคร้สำหรับยำต้องป้อมๆ สั้นๆ
ยำมาม่าจ้าใส่ถ้วยเดี๋ยวลูกน้องกินแป๊บนึงนะ
ลูกค้าของพี่กุ้งก็จะมีมาเรื่อยๆครับ
กว่าจะมีเลือกตะไคร้เป็นก็ต้องใช้ใช้เวลา <laughs> เจ็บเหมือนกันเพราะว่าลองผิดลองถูกเหมือนกัน
ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์อ๋อ
ใช่จ้ะขายแรกๆก็ไม่รู้หรอกเฮ้ยทำไมมัน ถ้าตะไคร้แกงข้างในมันจะแข็งมาก
มันหยาบเนาะ
ใช่จ้ะเขาจะเอาแบบว่าเอาไปทำน้ำพริกแกงอย่างนี้ทำน้ำพริกแกงก็ไม่อร่อยมันกรอบ
อันนี้ยำอะไรครับ
อันนี้ยำเส้นแก้วใส่ขาไก่
ยำเส้นแก้วใส่
เดี๋ยวนะลูกนะ
ขาไก่
กลุ่มเดิมจ้ะ
คือเจ้านี้จะไม่ทานไม่ทานน้ำตาลเลยนะครับ
ทานน้ำตาล มีเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ดน้อย
อันนี้พี่กุ้งเอาไปทำไงมาเนี่ยมันเด้งจัง
ก็ล้างน้ำแข็งนะพี่ให้ให้น้ำแข็งมันทำ
เอาไปต้มอีกรอบไหม
ก็ลวกเมื่อ
มาแล้วเราก็อ๋อไปล้างน้ำแข็งแล้วค่อยเอามาลวก
ผ่านน้ำร้อนให้ ไม่ให้ลูกค้าท้องเสีย มันเป็นเคสอะเคสค่ะ
อืม
เคสของแม่ค้า
ไม่ใช่เคล็ดขัดยอกนะครับ
มันมีวิธีการทำอยู่
เป็นเคล็ดไม่ลับ
ได้แล้วลูก ค่ะสาว แล้วมาใหม่
ครับผม ยำเก็บทุกได้ทั้งคู่
มันมีขั้นตอนทำอ่ะพี่แต่ว่าคือมันก็จะเหนื่อยแม่ค้าหน่อยคือมันนิดหน่อยหน่อย เล็กๆน้อยๆ
เปลี่ยนมุมเล็กน้อยนะครับวันนี้ลูกค้ามาเยอะแล้ว ยำเส้นแก้วเท้าไก่
ยำปูม้าร้อยหนึ่งนะคะ จ้าใส่ถ้วยใช่ไหมลูก ใส่ถ้วย ไม่เผ็ดมาก ใส่ถ้วยใช่ไหมลูกใส่ถ้วย
รถพ่วงคันนี้เดี๋ยวอัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบนะครับ
ตามนะลูกนะ
เมนูก็ได้แค่นี้จริงๆเนาะ ไม่พอที่จะเรียงแล้ว
ใช่แล้วมันวิ่งหาของคนเดียวไงพี่ วิ่งซื้อของคนเดียว ทำมากกว่านี้ไม่ไหวแล้วแม่ค้าจะเป็นลม
โอ้โหน่าทานมาก ดูการจัดเรียงนะครับ ใช้ทุก ส่วนของพื้นที่ได้อย่าง นี่
แล้วแม่ค้าก็ตัวสั้นแขนสั้นเวลา จะหยิบของลำบาก
นี่ มีชั้นเหลาเต็งด้วยนะครับ
เวลาหยิบของก็แบบลำบากแป๊บนึงนะ
คือรถพ่วงคันหนึ่งเนี่ยต้องใช้ได้สารพัดประโยชน์ สามารถออกแบบต่อเติมได้นะครับ เพราะว่า ไม่ได้ใช้ช่างจากที่ไหน
ช่างส่วนตัว
ใช้ช่างประจำตำแหน่งนะครับมีช่างประจำ
ช่าง ช่างไม่ค่อยว่าง หมูเผ็ดบ้างนะลูก ช่างไม่ค่อยว่างต้องจองคิวนี่ก็เดี๋ยวทำรถอีกหลายวันก็คงจะหยุดอีกหลายวัน ต้องถอดทำรถยกทำใหม่ แป๊บนึงนะของเอาอะไร
คือแฟนพี่กุ้งเป็นช่างซ่อมนะครับ รถเวสป้า
ดูก่อนก็ได้ลูก เมนู นี่จองคิวจะซ่อมรถ ยังไม่ว่างเลย กลัวรถมันพัง สงสารรถ ได้เวลาซ่อมแล้ว
นี่นะครับน้ำยำ มีจำหน่ายนะครับสามารถกริ้งกร้างมาสั่งกันได้ถ้าพี่กุ้งมีเวลาจะทำให้
ใช่
เอายำมาม่านะคะ
จ้ะ
ใส่หมึกใส่กุ้งแล้วก็ใส่หมูยอ
หมูสับเอาไหมลูก
เอาค่ะ
กระเฉด
เอาค่ะ
เดี๋ยวพี่เชิญ จ้าจ้า
เดี๋ยวมาเอานะคะ
จ้าใส่ถ้วยนะ
ใส่ถ้วยค่ะ
นี่นะครับยำมาม่า น่าทานมาก แนะนำให้มาลองนะครับ ร้านยำซาเล้ง มีดีมากกว่าที่ท่านคิดนะครับ
ต้องกินน้ำแข็งอมฮอนมาก่อน <laughs> บอกลูกค้าอมฮอนมาก่อนเคี้ยวๆเดี๋ยวลูกจะได้ใจเย็นๆ
ต้องฮอคูด้วยนะ
อมฮอนมาก่อนนะอย่าใจร้อนนะ
เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทลูก
แม่ค้าก็ขายแบบพอเพียงครับ ขายกันแบบเรื่อยๆเรียงๆ
เรื่อยๆเรียงเรียง
เห็นรถพ่วงอย่างนี้ความสะอาดนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็ แม่ค้าไม่มีหนี้ไม่มีสินอะไรเลย เพราะว่า
แม่ค้ามีแต่ ภาระเออสินค้า
แม่ค้าจะ ขายแล้วก็เก็บตังค์เข้าเซฟอย่างเดียว
ทำบุญทำทานไงพี่ แบ่งปันสังคม อยู่แบบพอเพียงเหมือนในหลวงสอน เราก็อยู่สบาย
อันนี้คือยำอะไรครับ
อันนี้ยำปูม้าค่ะ
ยำปูม้า
พี่เอามาม่วงของพี่ สงสัยจะไม่ขับไม่ดึกมากโนพี่ มาร้อยหนึ่งมั้งสั่ง
ยำปูม้าลูกค้าสั่งหนึ่งร้อยบาทนะครับ
โอ้โห ขอบคุณนะคะ เจอไหมคะ มีคนเสียบไฟให้เวลามาถ่ายคลิป
ที่เสียบไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเดี๋ยวกลัวแสงออกกล้องไม่พอ <laughs> หยอกหยอก <laughs> ช่วยอะไรกันได้ก็ช่วยครับ ถ้าช่วยยำได้ช่วยไปแล้วครับ ขายทุกวันนะครับ เน้นย้ำอีกทียกเว้นวันพุธ แล้วก็วันที่แม่ค้ารู้สึกไม่สบาย นี่นะครับ ต้องฟีดไว้แบบนี้จริงๆ แช่ในน้ำแข็งถึงๆ ปูก็จะได้แน่นครับ เคล็ดไม่ลับ
ไม่รู้นะหนูคิดมากไปเปล่า มาได้ได้แล้วลูกกำลัง
กำลังทำพอดีเลยครับ มีไข่ด้วย
กูหายากพี่เอ้ย หายากจริงวิ่งวันละสองรอบ สดหายากมากไปซื้อมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ให้ชมยำปูม้าปิดท้ายคลิปนะครับ นี่ หนึ่งร้อยบาท พี่กุ้งใส่ไปกี่ตัวครับเนี่ย
สองตัวครึ่งจ้ะ
สองตัวครึ่งนะครับ
ขายตัวละสี่สิบบาท ช่วงนี้ปูจะปกติก็ขายนี่แหละถ้าวันไหนแพงกว่านี้ก็ขายแบบนี้ ช่วงนี้ของทะเลหายาก แล้วก็ราคาลง
นี่นะครับ ก็โอเคนะครับ
อ่ามาได้แล้ว
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กุ้ง
ยำมาม่าสวัสดีค่ะยำมาม่าใส่หมึกใส่กุ้งหมูยอ